สวัสดีค่ะ ช่องคุณนายไอเดียนะคะ วันนี้เราจะมาดูกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้ที่จะเอาไปถักบอนไซนะคะทำอย่างไรนะคะ เราจะส่งแบบไหนนะคะ เราจะตัดกิ่งแบบไหนไปให้นะคะ กิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กิ่งยาวแล้วก็อาจจะมีกิ่งที่ความยาว ไม่เท่ากันนะคะ อาจจะมีสั้นบ้างยาวบ้างนะคะ ก็ นายไอเดียก็จะแนะนำแบบนี้นะคะก็คือ เราก็จะนำกิ่งแบบนี้นะคะ เอาไปรูดกิ่งเล็กๆออกเพื่อที่จะนำไปปลูกนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ กิ่งแขนงแบบนี้นะคะ เอาไปปลูกนะคะ แล้วก็นำกิ่งฐานเนี่ยนะคะ กิ่งฐานของกิ่งแม่เนี่ยนำไปถักบอนไซนะคะ อ่าอาจจะมีดินติดไปบ้างนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ล้างนะคะ ถ้าล้างเนี่ยเขาก็จะเน่านะคะเราเราเก็บเนี่ยอาจจะมี เศษดินติดไปบ้างนิดๆหน่อยๆแต่เราก็จะพยายามทำให้ สะอาดที่สุดแล้วนะคะ กิ่งก็จะได้ไปแบบนี้นะคะ ถ้าถักบอนไซนะคะ อาจจะเลือกสีไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางสีกิ่งเขาจะเล็กนะคะ เราก็เน้นๆเลยก็จะเป็นสีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ สีบานเย็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ ที่จะเป็นกิ่งที่เอาไปถักบอนไซได้กิ่งใหญ่ๆนะคะ เราก็จะได้สองเด้งเลยก็คือหนึ่งก็คือเรากิ่งฐานไปถักบอนไซแล้วก็เอากิ่งแขนงตรงนี้นะคะ ไปปลูกนะคะ อาจจะไปปักในกระถางหรือจะไปลงแปลงหรือว่าจะไปหว่านก็ได้นะคะเนี่ยแบบนี้ก็ปลูกได้นะคะ ปลูกติดนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะ เราเอาไปหว่านลงแปลงเลย หรือเราจะเอา ไปจิ้มแบบนี้ก็ได้นะ จิ้มจิ้มลงในแปลงหรือในกระถางได้เลยนะคะ เอาวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ คลิปสั้นๆนะคะ ก็สนใจกิ่งพันธุ์นะคะ ถ้า สนใจที่จะไปถักบอนไซนะคะ ก็เน้นสกิดมานะคะ ว่าจะเอากิ่งไปถักบอนไซนะคะ หรือว่าจะเอาไปปลูกนะคะ เราก็จะคัด คัดกิ่งให้นะคะสำหรับปกติแล้วเราก็จะขายกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับบอน สำหรับกิ่งที่จะไปทำบอนไซเนี่ยเราก็จำหน่ายอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เราจะคัดให้นะคะ มีไม่มากนะคะ แอดไลน์ แอดลิงก์เข้ามาที่เราแปะเข้าไว้ด้านล่างเลยนะคะ มาสอบถามนะคะ พูดคุยกันได้เลยนะคะ ช่วงนี้เราจะมีของแถมของแจกมากมายเลยนะคะ เราจะแถมเป็นเมล็ดดาวกระจายห้าสีนะคะ ซึ่งเราเก็บใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีดินปุ๋ยสูตรหัวเชื้อนะคะสำหรับเอาไปโรยก็เอาไปโรยกระถางนะคะสำหรับต้นไม้ที่ไม่งามนะคะ เราจะ แถมให้หนึ่งถุงขนาดทดลองใช้ถุงเล็กนะคะเอาวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ